ยำกบพี่น้องยำกบมื้อนี้เฮ็ดยำกบแซ่บๆ น้องแจกเอาไปตะไคร้ อันนี้ตะไคร้ตะไคร้เจียวหน่อยนึง กับหอมเดี๋ยวเอาไปโรยไหน
เห็น
โอ้
<laughs> เอาไปเห็นกันแล้วถ่ายดิ
มึงนึงไหมเห็นไหม
เห็น
โอ้
บอกว่าอย่างคนบ่โฟกัสดีดอก
โหนะ
<laughs> พอพอปลาร้ามันเค็มพอกัน
เส้นเสียเลยวะ เส้นเสียเลยวะของปีไหน
ไหนใส่สติกเกอร์อะไรตัว ถ้าฉันจะตัดคลิปออกเอาหัวออก
นะหมดเลย
หัวคลิปอะ ขอบตัดได้ดิคลิปเอาใส่ปลาแดก อ๋อเขาซื้อมาใส่พริกหน่วยมาเขาใส่พริกป่นบ่
น้ำปลาไปแล้วผมขอใส่รสดีจังไหมครับแต่มาใส่มันบ่คือไหมผมรสน้อยหนึ่ง น้อยเดียว น้ำปลาร้าครับนี่น้ำปลาร้า ไม่ใส่อะไร
อืม แต่ว่าบางยี่ห้ออะไรเพราะว่าเขาบริจาง <laughs> เขายอมนำทางแล้วเฟซ
ขยอง
เออ
คนไปซื้อขยองน้ำปลาน้ำปลาร้าสดๆอันนี้น้ำปลาร้าปรุงปรุงต้มเลยครับไม่เป็นน้ำปลาร้าดิบ
ใส่หน่อยเดียว มันใส่แค่ตับหงมันบ่
ใส่อีกใส่อีกเลย
เอาแล้วแต่ได้ผมไม่เคยกินเนาะตามเชฟแล้วเชฟบ้านไหนก็แซ่บสุด
แล้วก็มะนาว บีบมะนาวหมดลงไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ่อ
มื้อนี้
มา
เราเอามากิน
ยังอยู่กับกบอยู่เด้ เมนูกบภาคสองเด้นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งของกบครับที่เดี๋ยวมาเห็น
ยำกบกันพี่น้อง
อืมเป็นยำกบครับอืม สีสันครับ
มา
หน้าตาก็ดีเด้
บ่อะไรอย่าห่างมาเนาะ
เออ
กินเลย
ลองลองเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนะอันนี้พูดอ่ะอันนี้ สามตัวโลกันนะครับนี่ สามตัวโลโลกว่าพุ่นละตัวละสี่ขีดพุ่นครับ เนื้อล้วนๆเลยครับ ตากบ่เป็นบ่เป็นเครื่องเคียงเลยนี่คือกบล้วนๆเลย อืม เอา ซิมให้เบิ่งเบิ่งจะคำดู อืม อืม
นี่พวกไอ้กระเทียมเจียวครับหอมเจียวน้ำ แล้วก็หัวยิงไข่เจียว ทั้งเจียวทั้งสดใส่ไปน้ำครับ
อืม
น้ำเต็มปากเลยครับ อืม
ยำกบสมุนไพร
อืม
เจอทุกอย่าง เออ เออ ผมนี่ ว้าว
อืม
เนื้อล้วนๆ
มีแต่เนื้อ ก็แก้วแต่เนื้อ กระดูกว่ามาใส่
นะครับเมนูนี้ ยำกบ ยำกบสมุนไพร ไปนำลำไยนะมัน มือ ขาโต้ยขาโต้ย มับ อืมนั่นนั่น เมื่อขาโต้ยนั่นดีวะ แต่พอไกลบ้าน
น่องกบเน้น
เออโถ บับอืมยอด
ๆบับ
เป็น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  signature
อืม
อืม โอเคดีว่ะ เนื้อล้วนๆดีเนาะไม่ต้อง คล้ายกระดูกยากว่ะ อืมบับบับ
หนังมันพี่น้อง
อืม
แต่ว่าวางมันอีก
อย่างหอมๆอย่างมัน อย่างเราก็ย้ำไปต้มเลยครับ
สูตรยากครับ
เอามาย่าง
สูตรยาก
ย่างเกลือหอม
ทางคนมันต้มแต่น้ำปลาร้ากัน
ๆหอมๆจับ โอ้โห ขาวขาวขาวตัวเลยว่ะ ขามันดิ โอ้ โอ้ยมันต้องตายครับพี่น้องมันหลุดออก
เดี๋ยวจะไปปล่อยอยู่
อืม อืม บักกัง
ปากมันเลย
ปากมันแผลบ กบมันกบกำลังไงครับ